สบายดี สบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อ มื้อนี้เนาะแม่น้องเบลล่าสิไป คลินิกเนาะไปกวด ไปกวดท้อง เพราะว่าฮอดกำหนดแล้วมื้อนี้เพิ่นนัดวันที่สิบเจ็ดเนาะ เราจะ ไปไปกวดไปเอ็กโคเบิ่งเนาะ ว่าลูกเราเป็นจั่งใดนอนในท่าใด สมบูรณ์บ่บ่สมบูรณ์บ่แนวใดหั้นนะหมอเพิ่นก็จะบอก ไปซักยาพร้อมเนาะซักยา ซักยาหยังไดเราก็บ่รู้ยาตัวนี้เราสิไปถามหมออีกเทื่อหนึ่งเนาะเพราะว่า เราซักเข็มแรกเนาะ ในระหว่างที่เราถือพาเพิ่นต้องได้ซักป้องกันนะทุกคน มีแต่ว่า ไปฮอดแล้วเนาะเราจะ รีวิวให้ทุกคนเบิ่งเด้อคลินิกที่เราไปฝากท้องเนาะ ก่อนเราสิไปเราก็จะอาบน้ำให้น้องเบลก่อนเนาะทุกคน คนบ่อยากอาบน้ำนี่เบิ่งเด้อนี่ ไปไปแม่พาไปอาบน้ำไป ไปไปเบิ่งมามีน้ำแม่ปะ ไปไปอาบน้ำปะทุญานี่ทุญาใส่กล่องเลยลูก เด้อเด้อ <laughs> ไปไปไปอาบน้ำปะ โดย โอ้โดยโดยไป ไปอาบน้ำไป เดี๋ยวไปอาบน้ำไปคนบ่อยากอาบน้ำนี่เบิ่งเลยทุกคนเบิ่งดูนี่ ไปเด้อไปเบิ่งไปเบิ่งเบบี้เด้อเบล <laughs> ไป ไปอาบน้ำไปโอ้ยเห็นยังไงฮะ มือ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 โอ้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 มือมือมือแม่แม่กูหมแพ้แล้วเนี่ย อืมเอาสบายดีก่อนทุกก่อนทุกก่อนก่อน โน่จังได้ไหม อาบน้ำให้น้องเบลแซนย่างก่อนเด้อ น้องเบลบ่อยากอาบน้ำนี่คน คนนี้ยังบ่อยากอาบน้ำนี่ เพื่อเพิ่นบักหลาย บ่อยากสระหัว หัวนี่บ่อยากให้จับเลย แต่ว่าแม่ก็สิ พยายามสระให้ได้ โอ้ อืม เย็นบ่ เย็นบ่ อืมอืม บ่อยากให้สระแท้ๆหัวนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอานั่งลงนั่งลงไว้ เว้ย เว้ย เดี๋ยวมามีเปียก มามีเปียกเลยเนาะเบลนะว่าเนี่ย เอานี่นี่นี่ลูกนี่เฮ็ดสินี่เส้นหน้านี่เส้นหน้า เส้นหน้า เส้นหน้าให้เพื่อนเบิ่งให้ เอฟ ซี เบิ่งนี่ฝากน้องเบลหน่อยเด้อเนาะเดี๋ยวเบลอาบน้ำเองก็เป็นแล้ว เฮ้ยอ่ะ บ่ถูกใจแล้วมีแต่ no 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 คันถูกใจหรือว่าฮึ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  มามาแม่แม่แม่หลังไว้มามา น้องเบลอาบน้ำแล้วทุกคนอาบน้ำแล้วเฮ็ดหน้าที่เพิ่นตามเคยเนาะ <laughs> เพิ่นขาดบ่ได้เลย ไปไปหาอันเบบี้บ่ไป เข้าไปคลินิกกันมานี่ ไปกันเลยเดี๋ยวทุกคนเราสิไปแล้วไป ไปไปแล่นไปแล่นไปน้ำพอไป ไปไปไปนี่ ไปเลยไปเลย เดี๋ยวน้องเบลจะไปห้องหมอแล้วไปกวดน้องแล้ว อีลาชิวิสัย ไปคลินิกเนาะ คลินิกว่าเด้อ ตอนนี้เรากำลังจะไปคลินิกเด้อทุกคน ไปกวดท้องเนาะ หาก็อาบน้ำให้เบลแล้วเนาะ เฮาก็เลยว่าหาก็ไป เพื่อเพิ่นสิแล้วอาบน้ำก็ยากยาก อ่ะบ๊ายบายเนี่ย บ๊ายบายบายทุกคนตอนนี้เฮาก็ฮอดนั่น คลินิกแล้วเนาะเด้คลินิกของเพิ่น ฮอดคลินิกแล้วเฮาสิเข้าไปกวดบัดนี้ เนาะเข้าไปกวดว่า ลูกของเฮาหั้นนะ เป็นจั่งใดเพราะว่าฮอดกำหนดที่ว่าหมอ หมอนัดหั้นนะก็ต้องได้มาเนาะเพราะว่าฝากอยู่คลินิกเพิ่นฝากนำเพิ่นฝากท้องไปเบิ่งทางในเนาะ หกสิบ ในหกสิบกิโล ตอนตอนยังบ่ได้ถือผ้าหันแม่น ห้าสิบสี่ ตอนนี้เรากำลังนั่งรอท่าหมอเนาะ ยังบ่ได้เอ็กโคเทื่อยังท่าเพิ่นขึ้นมาเพิ่นให้มาท่าอยู่ห้องนี้
น้องใหญ่ส่ำใดแล้วเนาะ เดี๋ยวแทกเอาเราก่อนเด้อเนาะเดี๋ยวสิให้เบิ่ง
มันสิค่านะ
น้ำเข้าปลาเฮาดีเด้อฮะ
ดีบ่
อ่าน้ำเข้าปลาดีแต่ว่า กินน้ำหลายๆคือเก่าเนาะแม่เนาะ ของเฮามื้อนี้โคสีมื้อนี้โคธรรมดา
ธรรมดา
โคธรรมดาหมายถึงขาวดำโคสีหมายถึงถ่ายรูปคือติดอยู่ฝาเนาะ
อืม
โอเค แทกเอาน้ำหนักเลยซั่นนะ เสร็จแล้วเราก็เบิ่งรายละเอียดนี่ล่ะเต้เจ้าดีอยู่ ตอนนี้เก่งอยู่เด้อผู้บ่าวน้อยนี่นะเด้อ
แม่นเลย
จุ้ยเพิ่นน่ะป้อนออกมาบัดนี้นะสวยจุน้องเออเพิ่นเป็นคนปลายลูกศรเอา
แม่นเลย เออช่วยเบิ่ง
แหละมันน่ะ
เบิ่งบัดนั้นน่ะเห็นตลอด
โดย มันเบิ่งง่ายเด้เพศน่ะมีหัวแล้วมีหัวเก่งเก่งอยู่ เวลาเพิ่นต้องเจ้าจะติดเจ็บเด้อเนาะ
โดย
เจ้ามันเป็นฟูเพิ่นเป็นเจ้าตูดนะ
ตูดใหญ่
เออ <laughs> ขึ้นกับร่างกายเฮาแต่นะร่างกายเจ้าตูดมันก็ตูดจังซี่เนาะ
ๆอืม
เนี่ยก็บ่มานั่งใกล้แม่ไปอยู่บ่พออยู่
แม่
ฮะบ่มานั่ง
มาพี่เฮ็ดหยังนี่
นั่งใกล้แม่แม่นี่เบิ่งน้องนี่ไหน
เด้เบิ่งน้อง
อันนี้หัวน้องได้นี่
เบิ่งเบบีเบบี
น้องนี่เอาเบิ่งน้องนี่
แทงน้องแล้วเราหมออ่านน้ำหนักน้องให้ฟังเด้อ อ่าอันนี้ห้องท้องน้องได้นี่ตอนนี้เนี่ยเนาะ
ตอนนี้เราซักยาแล้วแล้วนะทุกคน เราซักแล้วแล้วซักยากันตะโนดบ่เพิ่นว่า เรากำลังสิกลับบัดนี้เนาะ แล้วทุกอย่างแล้ว ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากทุกคนเบิ่งวิดีโอเราจนจบแหน่เด้อและสำคัญ อยากฝากทุกคนอย่าข้ามโฆษณาของเราเด้อเพื่อเป็นกำลังใจอีกกำลังใจหนึ่งให้แม่น้องเบลล่าเนาะ บ๊ายบายเด้อบัดนี้เด้อทุกคนเด้อบ๊ายบาย ขอบใจหลายๆที่ติดตามกัน